สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe เจ้าแม่หนี่วา เทพมารดอนแห่งชนชาวจีน ชาวจีนมีความเชื่อว่าพวกตนและมนุษย์ทั้งปวง เกิดขึ้นมาเทพธิดา แห่งสวงสวรรค์ในยุคดึกดำบรรพ์นามว่าหนี่วา เจ้าแม่หนี่วาทรงเป็นผู้สร้างมนุษยชาติจากดินเหนียว ครั้งกำเนิดโลกและสวรรค์ขึ้นมานั้น เทพธิดาองค์หนึ่ง นามว่าหนี่วา ทรงลงมายังโลก พบกับบรรยากาศที่งดงามแต่กลับเงียบเหงา พระองค์จึงทรงหยิบดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปมนุษย์เพศชายกับเพศหญิง ขึ้นมาจำนวนหนึ่ง แล้วพระองค์ก็ทรงมอบพลังชีวิตให้ มนุษย์จึงก่อกำเนิดบนโลกใบนี้ แต่บางตำนานกล่าวว่ามนุษย์เป็นบุตรของพระองค์กับเทพฟูซี ผู้เป็นพี่ชายและสามีด้วย และชาวจีนก็เชื่อว่า ตนเป็นลูกหลานของเจ้าแม่หนีวากับเทพฟูซี เจ้าแม่หนีวากับเทพฟูซีพระสวามี อีกตำนานกล่าวว่าเจ้าแม่หนีวาอภิเษกกับเทพฟูซี อยู่กินกันฉันสามีภรรยา พอเทพฟูซีไปทำภารกิจด้านนอก เจ้าแม่หนีวาเกิดความคิดถึงเทพฟูซีผู้เป็นสามี โดยความคิดถึงจึงหยิบดินเหนียวมาจำนวนหนึ่ง และปั้นเป็นตุ๊กตาดินเหนียวเล็กๆ ที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายเทพฟูซี แต่ด้วยพลังของเทพที่ซึมซับสู่ตุ๊กตาดินเหนียว มันจึงมีชีวิต มันวิ่งไปวิ่งมาไม่หยุด เจ้าแม่จึงสงสัยและคิดได้ว่ามันไม่มีดวงตาและจะเห็นอะไรได้ เจ้าแม่ทรงนำเม็ดทรายสีดำมาวางไว้บนใบหน้าเป็นดวงตาสองดวง เจ้าแม่ด้วยความเหงาจึงจะชวนเจ้าตุ๊กตาดินเหนียวคุย แต่มันยังไม่มีปาก เจ้าแม่จึงเขียนปากลงบนใบหน้า เจ้าแม่คิดว่าคราวนี้คงไม่เหงาอีกแล้ว แต่พระองค์พูดอะไรไป เจ้าตุ๊กตาก็ไม่ตอบกลับ เจ้าแม่ลองพินิจดู ที่แท้มันไม่มีหู แล้วจะฟังเรารู้เรื่องได้เช่นไร เจ้าแม่จึงเจาะรูหูให้ จากนี้เจ้าแม่หนีวาจะไม่เหงาอีกต่อไป พระองค์สนุกกับเจ้าตุ๊กตาดินเหนียวตัวจิ๋ว และแล้วพระองค์ทรงคิดสนุก สร้างตุ๊กตาที่เหมือนกันขึ้นมามากมาย มีความแตกต่างกันไป มีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ คนแก่ หนุ่มสาว เพศชาย เพศหญิง พระองค์ต้องการให้มีจำนวนเยอะขึ้น จึงใช้เส้นด้ายจุ่มลงไปในดินเหนียวและสะบัดเศษดินเหนียวนั้น ก็จะเกิดขึ้นมาเป็นคนมากมาย แต่ด้วยความไม่ประณีตของเจ้าแม่ มนุษย์ที่เกิดมาในครั้งนี้จึงไม่สมบูรณ์บ้าง พิการบ้าง ในสมัยโบราณคิดว่า เจ้าแม่หนี่วาทรงมีรูปลักษณ์ที่มีท่อนบนเป็นหญิง แต่ท่อนล่างเป็นงู ซึ่งงูเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำ บางตำราว่าเป็นมังกร ซึ่งชาวจีนในวิถีชีวิตก็อยู่กับสายน้ำอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นรูปลักษณ์ของนางฟ้า ซึ่งสถิตอยู่บนสวงสวรรค์ และภารกิจของพระองค์ ซึ่งได้สร้างมนุษย์ขึ้นมานั้น กลายเป็นที่ถูกใจของประมุขสวรรค์มาก แต่เจ้าแม่หนี่วายังทรงเป็นห่วงลูกหลานของพระองค์ ครั้งที่ฟ้าเกิดรั่ว เจ้าแม่ทรงหลอมหินห้าสีขึ้น เพื่อนำไปอุดที่รูรั่วที่ขอบฟ้า มีตำนานเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงราชวงศ์ซางของจีน ซึ่งตรงกับรัชสมัยของฮ่องเต้องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ซาง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นทรราช ครองแผ่นดินไม่อยู่ในครองธรรม ปกครองไพร่ฟ้าไม่ร่มเย็นเป็นสุข หลงอยู่ในสุรานารี ไม่สนใจในราชกิจบ้านเมือง นามว่าโจ้งหวัง ฮ่องเต้พระองค์นี้ทรงต้องเสด็จไปนมัสการศาลเจ้าแม่หนีวาตามธรรมเนียมราชประเพณี แต่ด้วยความบ้าราคะโลกีเป็นหนักอยู่แล้ว พอได้พบกับเทวรูปของเจ้าแม่หนีวา ที่สวยงดงามดั่งนางฟ้านางสวรรค์ ฮ่องเต้ชัวพอพระทัยกับรูปโฉมของเจ้าแม่หนีวา ถึงกับกล่าวว่า งามเหนือสตรีใดในใต้หล้า หากข้ามีบุญวาสนานั้น จะรับท่านไปเป็นมเหสีครองเมือง คำกล่าวนี้เป็นการดูหมิ่นเจ้าแม่หนีวาเป็นอันมาก พระแม่กริ้วจึงสาปแช่งราชวงศ์ซางถึงการล่มสลาย เจ้าแม่หนีวาส่งปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมาทำลายโจ้หวังฮ่องเต้ โดยเข้าสิงร่างของพระสนมเอก และนางก็หลอกล่อให้พระองค์ไม่สนใจในราชกิจการเมืองหนักกว่าเดิม จนพสกนิกรย่ำแย่ และแล้วเหล่าขุนนางตงฉินทั้งหลาย ก็สนับสนุนเชื้อพระวงศ์บางพระองค์ขึ้นมาเป็นกษัตริย์พระองค์ต่อไป ส่วนโจหวังฮ่องเต้ก็สูญพระชน คำสาปแห่งเจ้าแม่หนีวา ราชวงศ์ซางถึงการดับสูญ อย่างที่เคยกล่าวไปแล้ว ว่าเทวดาเทพเจ้าของจีนนั้น มักจะเป็นมนุษย์ธรรมดามาก่อน ไม่บำเพ็ญเพียรจนกว่าเป็นเซียน หรือประกอบคุณงามความดี พอสิ้นบุญคุณงามความดีก็ยังคงอยู่ ผู้คนจึงยกย่องให้กลายเป็นเทพ เจ้าแม่หนีวาก็เช่นกัน เจ้าแม่หนี่วาคือพระคณิษฐาร่วมมารดาเดียวกัน แห่งพระเจ้าฮอกฮีลีฮ่องเต้ หรือฟูซี ซึ่งอันนี้ตรงตามเทวตำนานว่าเจ้าแม่หนี่วาเป็นน้องสาวแห่งเทพฟูชีด้วย แต่ในพงศาวดารไม่ได้กล่าวว่าเป็นพระชายา พระนางหนี่วา ทรงช่วยพระราชกิจแห่งพระเจ้าฟูซีทำนุบำรุงบ้านเมือง พอพระเจ้าฟูซีสวรรคต พระแม่หนี่วาก็ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้หญิงนามว่า พระนางหนึ่งอสีฮ่องเต้ มีขุนนางหลายฝ่ายไม่พอใจที่พระนางขึ้นเป็นฮ่องเต้ แต่พระนางก็ทรงปราบกบฏได้สำเร็จ แล้วทรงปกครองพระสงฆ์นิกรอย่างร่มเย็นเป็นสุขมาตลอด ราชกิจที่สำคัญจนกลายเป็นตำนานคือ การอุดรอยรั่วของฟ้า แต่อันนั้นเป็นนิทาน อันที่จริงตามที่บันทึกนั้นคือ การอุดรอยรั่วของภูเขาปุดจิวซัว โดยมีเนื้อหาว่า ขุนนางคังหวย ซึ่งเป็นกบฏ ถูกพระนางปราบ โดยส่งจอกเอียสีไปปราบ และแล้วฟากคังหวย ศีรษะกระแทกภูเขาปุดจินซัว จนสิ้นลม ภูเขานั้นก็ร้าวจนแยกจากกัน ลมหนาวที่พัดเข้ามาตามรอยแยกนั้น ก็ทำให้เกิดอากาศเย็น พระสงฆ์นิกรของพระนางตกอยู่ในความหนาวเย็น พระนางจึงทรงหาทางแก้ โดยนำหินศิลาห้าสีมาหลอมสลายเป็นเวลา สี่สิบเก้า วัน จนสลายดีแล้ว นำไปพอกตามรอยแยกของภูเขา จากนั้นความหนาวเย็นก็สลายไป พระนางทรงเป็นกษัตริย์หญิงที่ใส่ใจปวงประชาที่แท้จริง พระนางทรงโปรดให้พระสงฆ์นิกรขุดคลองขุดให้น้ำไหลลงสู่ทะเล ทำให้เกิดแม่น้ำขึ้น และเป็นผู้คิดประดิษฐ์ขลุ่ยอีกด้วย อันนี้ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่า ได้ถูกระบุไว้ พระนางทรงปกครองพระสงฆ์นิกรของพระนางมาอย่างยาวนานถึง เก้าร้อย ปี อันนี้ว่าไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ ไม่ทราบได้แน่ชัดว่าเหตุใด จากประวัติศาสตร์มากลายเป็นเทวตำนานที่มีเทวปาฏิหาริย์มากมายอย่างที่เล่าไปแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การที่พระนางหนีวา ฮ่องเต้หญิงสู่การเป็นเจ้าแม่หนีวา เทพมารดอนแห่งชนชาวจีนนั้นก็เหมาะสมควรดี เพราะพระนางทรงประกอบราชกิจช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรมามากมาย เพราะอย่างนี้ก็เป็นได้ พระนางจึงถูกยกย่องกลายเป็นเทพเจ้า ชาวจีนจากอดีตสู่ปัจจุบันยังคงให้ความเคารพนับถือเจ้าแม่หนีวา โดยชาวจีนมีความเชื่อว่า เจ้าแม่หนีวามีความเมตตาและคุ้มครองสตรี หญิงสาวจึงมักจะขอพรให้เจ้าแม่หนีวาประทานบุตรชาย และเจ้าแม่หนีวายังเป็นเทพแห่งความรัก โดยพระองค์เป็นประธานในการคัดเลือกคู่ครองของหญิงสาว อันเป็นไปได้ว่ามีพิธีการเลือกคู่ครองของคนจีน เช่น การเขียนชื่อลงในแผ่นกระดาษขนาดเล็ก และแช่ในชามที่บรรจุน้ำ หากกระดาษที่มีชื่อของชายใดไม่จางหายไป ชายคนนั้นคือคนที่เจ้าแม่หนี่วาทรงเลือกแล้วเช่นนี้เป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเจ้าแม่หนี่วา เทพมารดอนแห่งชนชาวจีน ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ